พี่น้องนะครับ มื้อนี้เด้อ สิเอาคลิปคลิปหนึ่งนะครับ บทสรุปของผู้ใหญ่บ้านที่ลาวได้เว้าไว้นะครับ พี่น้องเฮามาลองฟังเบิ่งนะครับว่า สถานะ ณ ตอนนี้มันเป็นจั่งใด เพิ่นว่าหลายคนก็ต่างความคิดต่างเหตุผลนะครับ ก็เลยสิสรุปว่าจั่งซั้นนะครับ พี่น้องลองฟังเบิ่งครับ
ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับพี่น้อง ต่างสื่อต่างนานาก็เว้ากันไป ต่างสื่อและต่างนานาก็พูดกันไป แบบที่ไม่ใช่ความจริงนะครับพี่น้อง สรุปมื้อนี้นะครับ ก็ได้คุยกันแล้วนะครับผม ระหว่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองนะครับพี่น้อง ว่าคือตกลงกันแล้วว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับพี่น้อง เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและคงสถานะพ่อแม่ไว้ ตอนนี้คือเป็นหมู่กันครับพี่น้อง เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เพราะว่าต่างคนกะต่างเดินเส้นทางของเจ้าของ และที่สำคัญนะครับผมยังคงมิตรภาพ เจอหน้ากันได้ ร่วมงานกันได้นะครับผม แต่ว่าความเป็นภรรยาสามีคงได้ยุติไปแล้ว แต่ว่าจำไว้ว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน คือช่วยเหลือกันได้ มีอะไรช่วยเหลือกันได้นะครับพี่น้อง แล้วก็ที่สำคัญ เป็นพ่อและแม่ดูแลลูกซอยกันพี่น้อง แบ่งเวลาจัดสรรส่วนให้ดู เขาเรียกว่าอะไร ให้เหมาะสมที่สุดนะครับพี่น้อง ต่างสื่อเอาไปเล่น ต่างข่าวช่องแต่ละช่องเอาไปอ่านนะครับผม ไม่ใช่ความจริงนะครับ ที่สำคัญก็ <coughs> ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่าย บ่สร้างความแตกแยก หรือบ่ใส่คำคอมเมนต์ที่มันสร้างความบาดหมางนะครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องเข้าใจนะว่า ทุกวันนี้โลกสังคมนี้บนโลกออนไลน์มันน่ากลัวมากนะครับผม ผมกะสิเดินหน้าต่อไป ผมก็จะอยู่ทั้งอุดรและยโส เดินทางระหว่างสองจังหวัดนี้ แล้วก็ทำมาหากินดูแลองค์กรโตเกียวมิวสิคนะครับพี่น้อง ตั้งหน้าตั้งตา เพราะว่าโตเกียวมิวสิคกะเด็กน้อยตาดำๆกะรอที่จะสร้างผลงานให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นนำกันนะครับพี่น้อง 3 มีนานี้กะครั้งแรกเปิดนะครับผม แสดงสตรีมมิ่งสดนะครับผม โตเกียวมิวสิคด้วยศิลปินมากมาย นำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผม และทีมงานโตเกียวมิวสิคที่สตูดิโอนะครับ เดี๋ยวเราแจ้งอัปเดตได้ด้วยว่าที่ไหนบ้างอะไรยังไง เผื่อ FC อยากดูหน้างานด้วยนะครับ สรุปตามนี้นะครับผม กับเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
นี่แหละครับคือบางช่วงบางตอนนะครับ ที่ได้เอามาให้พี่น้องนะครับ ได้ฟังกันว่าบทสรุปต่างคนต่างไปนะครับ คงสถานะความสัมพันธ์แค่พ่อกับแม่แค่นั้นครับ ส่วนสามีภรรยานั้นจบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กะอย่างที่เฮาฮู้เฮาเห็นล่ะครับ มันกะชัดเจนมาตั้งแต่เริ่มสถานการณ์ที่เกิดความแตกแยกกันนั่นล่ะครับ มันก็ต่างคนต่างไปคนละเส้นทางนะครับ อดีตมันก็คืออดีตครับ มันย้อนกลับมาบ่ได้ และก็บ่ได้หวังว่าสิต้องกลับคืนมานะครับ นี่แหละครับคือคำเว้าของผู้ใหญ่บ้านที่ลาวแสดงความชัดเจนให้ FC สุผู้สุคนได้ฮู้นะครับ บ่ว่าสิเป็นให้ถ้ามีเรื่องอิหยังฟังจากปากลาวนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ บ่ว่าสิเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ที่มีผู้ติดตามหลายนะครับ นี่แหละคือประเด็นที่เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง เพิ่นก็บอกว่าต่างคนต่างไปต่างทำมาหากินเนาะครับ ก็คือเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเนาะครับ นี่แหละครับ อายุมันบ่ได้สำคัญคักขนาดนะครับ มันอยู่ที่วุฒิภาวะของผู้ใดที่สามารถคิดได้ เฮ็ดให้มันได้ดีนะครับ เว้าให้มันดี นี่ล่ะ ที่ผู้ใหญ่บ้านลาวแสดงออกมาถึงความเป็นผู้นำนะครับ ลาวนี่โตขึ้นบักอย่างหลายนะครับ ถึงขนาดสิเป็นผู้บริหารค่ายเพลง นี่เฮ็ดให้ FC เห็นนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่เฮ็ดให้ลาวเข้มแข็ง มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวนะครับ แล้วก็ก้าวไปข้างหน้า ก็ยินดีนำลาวนะครับ ที่ลาวผ่านอุปสรรคนั้นมาได้ ก็ต้องขอบคุณ FC สุผู้สุคนนะครับ ซอยคัดกรองหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง สิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ มีอิหยังก็ซอยประคับประคองกันเนาะครับ เพราะช่วงนั้นก็ถือว่าเสียหลักกันคักอยู่พอสมควร กว่าสิตั้งหลักเนาะครับเนาะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึง แต่ลาวนี่ตั้งหลักได้เร็วมากนะครับ พอหลังจากเหตุการณ์แป๊บเดียว ลาวก็สามารถเดินตามเส้นทางที่โตเจ้าของคิดว่ามันเป็นแนวใหม่ที่เจ้าของต้องเฮ็ด แล้วก็เฮ็ดได้ดีด้วยครับ ณ ตอนนี้แฮ่งดีคัก แม่นบางคนนะครับ สิเหตุผลร้อยแปดพันประการ คิดว่าโตเจ้าของยังบ่ผิดอยู่ อันนี้เฮาก็บ่ต้องไปสนใจแล้วครับ ให้เพิ่นถืกไปซะ ให้เพิ่นเก็บไว้ในจิตใจนะครับ เพราะตอนนี้ก็คงสิบ่มีโอกาสเอาออกมาเว้าแล้วล่ะครับ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านลาวบ่สนแล้ว สิว่าหยังสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่นะครับ มันเป็นสิทธิ์ของเพิ่นแล้ว แต่กับ FC เฮาก็มองนะครับ ถ้าบางอย่างมาก้าวก่ายเกินไป FC ก็ปกป้องศิลปินที่ตัวเจ้าของฮัก อันนี้บ่ว่านะครับ ผมบอกเลยว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดี เฮาก็บ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังที่เขาเดือดร้อน แค่แสดงความคิดเห็นว่า จั่งซี้มันดีบ่หรือบ่ดี อาจสิเฮ็ดแบบใดก็แล้วแต่ผู้ใหญ่บ้านลาวสิตัดสินใจนะครับ ซุคนก็พยายามซอยปกป้องหรือว่าแสดงความคิดเห็นให้เพิ่นได้รับรู้นำนะครับ มันก็เหมือนกระจกนะครับ มันบ่แม่นว่าตัวเจ้าของสิคิดถูกเบิดซุอย่างซุแนว พอฟังคนอื่นแล้วมันสิกึบกึกหนึ่งเลยเด้ อ๋อ มันเป็นแบบนี้บ่ จั่งซี้นะครับ เฮาก็สิได้รับรู้นำเด้ ว่า อ๋อ FC นี่เพิ่นคิดจั่งซั้นจั่งซี้เนาะครับเนาะ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ซอยนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน หรือว่า FC บ่แม่นสิอยู่ประเทศไทยหรืออยู่ต่างประเทศนะครับ เพิ่นก็ห่วงใยมาตลอดนะครับ สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คนนี่ฮักเด้ แล้วก็มีความหวังดีให้ ก็เลยเป็นแบบนี้ล่ะครับ ส่วนมันสิเป็นจั่งใด อนาคตข้างหน้าก็ว่ากันไปครับ ผู้ใหญ่บ้านลาวก็คงฮู้คงเห็นล่ะครับว่าเฮ็ดอิหยังต่อไปนะครับ อันนี้เฮาก็บ่ก้าวก่ายการบริหารของเพิ่น มันเป็นสิทธิ์ของผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่ลาวคิดว่ามันดีแล้ว ลาวก็พิจารณาเบิ่งนะครับ เฮาก็รอเบิ่งต่อไปล่ะครับ มันต้องมีอิหยังใหม่ๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ ครับพี่น้อง นี่แหละครับ บทสรุปเป็นแบบนี้นะครับ บ่ได้ยืดยาว แค่สั้นๆ กระชับ แล้วก็จับใจความได้เป็นประเด็นแบบนี้ครับ